สวัสดีครับ วันนี้ คนรักต้นไม้ คนรักสีเขียวหัวใจเดียวกัน เดี๋ยววันนี้พามาชม ต้นยางพลวงนะครับ ยางพลวง นี่ต้นนี้นี่ ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เจอต้นนี้แล้วครับก็อยู่หน้าสวนพอดี ก็อยู่หน้าสวนมานานแล้วต้นนี้ ดูดิผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า ไม่น่าต่ำกว่า40 เมตรนะครับเนี่ย สูงมาก แต่ต้นข้างๆนี่ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ แต่ไม้ตรง สวยมากเลยนะครับ ส่วนต้นยางพวงนี่คือเดี๋ยวผมจะพาไปวัดเส้นรอบวงนะครับว่า ต้นนี้ จะ มีเส้นรอบวงเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันดูใกล้ๆ อยู่หน้าบ้านครับตรงข้ามบ้านเลย เดิมทีถนนตรงนี้นี่ ไม่มีครับไม่มีทางคู่ขนานตรงนี้นะครับ เพิ่งมาทำได้ไม่ถึง2 ปี 3 ปีเนี่ยครับ นี่มาดูต้นสวยมากครับ ต้นยางพลวง เป็นตระกูลยางครับ เป็นตระกูลยางเอ๊ะผมมาคนเดียวเดี๋ยวผมต้องสต็อปไว้ก่อนเดี๋ยวจะวัดดูนะครับว่า ดูใหญ่แค่ไหนโอ้โหแป๊บนึง นี่นะครับ เส้นรอบวง ประมาณ 76-77 นะครับ 76-77 เซนนะครับ สวยงามมากครับสวยงามมาก ตีเป็น76 เซนแล้วกันครับ76 เซน ใหญ่มากใหญ่มาก ประมาณ2คนโอบครับเนี่ยต้นนี้ประมาณ2คนโอบ เห็นดูยิ่งเหมือนเล็กนะครับเนี่ย แต่พอดีผมมาคนเดียวก็เลย ไม่มีคนถ่ายให้ดูวัดขนาดนะครับให้ดูมือให้ดูมือ พอได้ไหม เปลือกเขาสวยมากครับคลาสสิกมาก ต้นยางพวงครับต้นยางพวง เป็นอีกตระกูลหนึ่งที่เป็นไม้เนื้อแข็งครับเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็อายุยืนนะครับ เป็นไม้ขนาด ใหญ่นะครับถือว่าเป็นไม้ขนาดใหญ่ เป็นไม้ขนาดใหญ่ สวยงามมากสวยงาม เป็นไม้โบราณนะไม้โบราณ หายากแล้วครับไม่ค่อยมีแล้วโซนนี้ไม่ค่อยมีนะครับก็จะมีทาง ไปทางอุบลจะมีเยอะครับยางพวง ส่วนใหญ่ก็โดนตัดใช้งานหมดนะครับ สวยสวย ลูกมันก็จะเป็น มีปีกสองข้าง เวลาหล่นลงมาก็จะหมุน ปลิวไปตกหน้าบ้านครับ ให้ดูลักษณะ ต้นนี้สวยมากเลย ต้นนี้ผมว่า 50 ปีขึ้นครับ 50 ถึง 70 ปีครับต้นเนี้ย บอกเลยว่ามัน 76 เซน 76 เซนก็คือ ประเมินได้คร่าวๆนะครับ ประมาณ 50 ปีบวก 50 ปีไม่เกิน น่าจะไม่เกิน 70 ปีครับ สวยมากสวยมากโอเคครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดู ต้นประดู่ที่หน้าสวนนะครับ อันนี้ต้นยางพวงอยู่หน้าบ้านนะครับ โอเคครับลาไปก่อนนะครับ คนรักต้นไม้หัวใจเดียวกัน ชอบสีเขียวเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ผมมาชอบต้นไม้นี่เห็นต้นไม้ใหญ่ๆไม่ได้ครับ หลงไหลได้ปลื้ม หัวใจเดียวกันช่วยๆกันปลูกไม้ป่านะครับ เผื่อใครอยากเอาไปใช้งานหรือว่า เพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินเป็นไม้เศรษฐกิจอีกทางหนึ่งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ